สวัสดีครับสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ของนั่งห้างเครื่องอาบน้ำอาบได้แล้วก็เตรียมตัวครับ วันนี้เดินทางเข้ากทมกันนะครับ โอ้
อันนั้นฝนตกบ่ท่านนี่ฝนตกไหม
ยังร้อนๆอยู่เลย
อยากมัดเลยหนารถ
เนี่ย
ตายตายหมด
ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหน
เรียนอ้อมเรียนตรง
ว่าตรงหมดแล้วบูไปแล้ว นี่ไพรัตแล้วถามว่าเสียอ้อมเฮ้ยผมว่าอ้อมนี่สนอกว่า น้ำมันเขาให้มาใส่ไปหันแล้วสนอก <laughs>
อยากมัดดับ
ยากกันไปยากยากกันต้องแก้ต้องเสียไหม
ตัวเขาเนี่ย
เออ อ้าวมันขึ้นไปนอกห้องแอร์วะ ห้องแอร์มันขึ้น
โอ้ยว่าจะนอนแล้วไป
<laughs>
หลายห้องพูด
หลายห้องด้วยวะ
นอนรถดีกว่า
ว้าว
นอนรถสบายใจ
โอ้ท่านนี่มีห้องน้ำครับพี่น้องเอา รถบ้านเท่ากับเตรียมตัวแล้วครับ ปั๊มลมปั๊มน้ำนะครับ โอ้
ได้ไปแดนสิ่งไหน
เอา รวยน้ำจีแหละครับ ตรงอย่างเดียว โอ้ย บ่ได้อย่างนี้คนดำคนดำ นะ
ที่ละ
พวกเราให้แนวนา ถ้าเบิ่งข่าวน้ำแนวนาไปแล้วแนวนา
เรื่องนะสามท่าน
เดี๋ยวเขาจะรายงานดอก ทีมงานรถบ้านเฮาก็เช็ครถเช็คล่าแล้วครับ เอ้า ไปกินได้นี่วะสวัสดีครับสวัสดี จิ้มจุ่มวะจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
หมอให้หลายหมอไปจิ้มจุ่ม <laughs> หมอขึ้นหลายเนี่ยไม่มีรอเมียมไหม
บ่กล้าหอนยางมือขึ้นนี่แล้วงานนอนเลย
ว้า หมอขึ้นหลายเนี่ย เอาไปจิ้มจุ่มเลยบัง
เอาไปไว้มื้อแรกกันว่า
สวัสดีครับสวัสดีเอาหมอไปให้จิ้มจุ่มมา
อะไรก็ครับ
เอาหมอไปให้จิ้มจุ่มหมออะไร
เฮ้ยข่อยเห็นย้อนมาเนี่ย
<laughs>
ข่อยยังหลอนอยู่เมื่อคืน
เลี้ยงมากัน
ครับ คัน
เม
มีผายันปิดข้างหน้านี่หลอนเลยเด้
นี่เนาะโอ้มันเป็นว่าได้มาตรฐานเนาะเห็นว่าเนี่ยเห็นว่า สั่งว่าได้มาตรฐานเนาะ
เนี่ย ตาเสียดายยังวะ
ฮะ
ทั้งพุ่นกับพังเนี่ยสะพานนี่กับพังลงมาเลยเด้
เพิ่นสิเฮ็ดจังได๋มันต้องยิงเสาเข็มก่อนนะอันดับแรกเลยเห็นบ่เอา
แม่นกัน
ข้อยคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดต่อหม้อหน่อยๆเอาย่อๆเลยเนาะ
ที่มาเฮ็ดแบบเฮ็ดศาลากลางน้ำอยู่
บ่ได้ดอกเนาะ
สระเจ้าของบ่แม่นเด้
แม่น
มันต้อง
ยิงเสาเข็มลงพุ่นแล้วเนาะ
แม่น มันต้องจ้างปั้นจันมาผู้ใดมันมาเฮ็ดง่ายๆเด้
เออ
เฮ็ดศาลาใหญ่ไปเนี่ยมันบ่แม่นศาลากลางน้ำอยู่ ทุ่งนาเจ้าของเด้
แต่เขาแต่อยู่หน้าไผ งุ้มตัวหมูไปเลยเสาหักว่าสิเปลี่ยนว่าให้ผมหนาแรงให้มันเปลี่ยนมานะพายุมาว่าหันเรียบร้อยเลยหักตีลังกาลงสาเลย
ของข่อยจ้างเขาเท ศาลากลางน้ำอยู่สระหกเสาเบิด40,000น่ะ ค่าเฮ็ดน่ะ <laughs> แพงจัดเหรอ มันก็เฮ็ดยากเนาะคือว่าล่ะ
โอ้ แม่นเห็นอย่างเห็นอย่างอีหลีครับของผมว่าสิเปลี่ยนเสาหาว่าสิเปลี่ยนเสาอดเอาให้มันผ่านหนาแรงเรียบร้อยเลยตอนนี้ลมมาพายุมาหันหัวสักลงน้ำเลย
ของข่อยน้ำจังซี่ล่ะเนี่ยแต่เขาเพิ่นจะมีความสามารถเฮ็ดได้อ่ะ
อืม
เทปูนลงในน้ำแม่ข่อย
เขาเห็นเลยดิ
งึด คือกันเนาะ
เออเอาว่าก็เทสะพานได้ดิหั่นน่ะแม่นว่าหั่นน่ะสะพานขามน้ำได้ดิเขาก็เทปูนลงน้ำตัว <coughs> มันมีน้ำยาดิต้องบอกเขาว่าต้องบอกเขาดิเวลาเขาไม่มีปูนนี่
แม่นมันมีแบบแห้งเร็วแบบนั้นเด้อ
มิ แม่ แม่นเลยครับเทลงไปแห้งเลยนะมัน
แม่น
เอาพี่น้อง
มันก็คนละราคาคนละ
ตอนนี้ทีมงานเขาก็ ปั้นหลอกปั้นล่มเอาเครื่องเอาล่มแล้วครับเตรียมตัวแล้วครับ เกลือป่ะเกลือป่ะ ขึ้นรถบัสอ้อมเมมไหมครับ เกือบอยู่ใต้ เกือบอยู่ข้างใต้ไหม เกือบอยู่ข้างใต้ ทีมงานรถบัสเขาก็ปั๊มล่มแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วครับ โชคดีนะครับอุ้งเยงเดินทางปลอดภัยเด้อเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะครับขอให้ทีมงานเดินทางปลอดภัย เจอกันที่วัดเตรียมรักสามัคคีนะครับ อ้าว นี่พี่น้องมาอีกรอบนี้เรียบร้อยแล้วครับวิธีครับ เอา
เจ้าอันนี้มาแล้ววะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว ไปบ่อีก เอาไปใส่หมดพี่น้อง เกิดอะไรขึ้น หายหมดเลยไปไหนหมดครับ ทีมงานเวทีเฮา หาขวดน้ำมาหาน้ำมาเด้อหากรุงเทพฯ บ่มีน้ำกินเด้อ หายไปใส่หมดเลยทีมงานคอนไว้เนี่ย เราจะไปพักแรมนะครับ วันนี้เราจะไปพักแรมที่วัดเต็มรักสามัคคีบางบัวทองนะครับ เต็มรักนะครับ เต็มรักเต็มสุขแน่นอนนะครับ คืนนี้ เต็มวัดแน่นอน ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ วันนี้จอดสัก3 ครั้งนี่โดนป๋าอ้วนแซงแน่นอนเลย กลัวคนดำไหม ฮะ จะไปยังไงพ่อวิ่งตามจีเลยไหม
ไปลำจีอย่างเดียว
เขาบอกว่าตามจีนี่คนดำนี่ไม่ต่ำกว่า3 ด่าน
นะ
ครับ
พอดีไอ้นี่มันไม่ดำ
อ๋อ
ผ่านอยู่
มันผ่านอยู่ใช่ไหม เพราะว่าเหยียบออกหมดแล้วใช่ไหมไม่มีโอกาสได้ดำเลย
ไม่
ไม่มีเพราะเหยียบทิ้งหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีโอกาสได้ดำเลย พี่น้อง กำลังเอาเก็บไฟแล้วครับลมแล้วครับปิดฟ้าแล้วครับ ปิดฟ้าแล้ว ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า